ผู้ชมคะหลังจากที่ตำรวจจังหวัดภูเก็ตได้ปรับนักท่องเที่ยวที่เช่าสกูตเตอร์ออกมาขับขี่บนท้องถนนเนื่องจากกฎหมายไทยยังไม่รองรับการจดทะเบียนและกรมการขนส่งทางบกก็ยืนยันว่าจดทะเบียนไม่ได้นะคะคนที่เขาขับรถที่นั่นก็กลัวว่าจะประสบอุบัติเหตุค่ะหลายคนตั้งข้อสังเกตถึงความเหมาะสมเรื่องของการแก้ไขปัญหาว่าในขณะนี้แก้ไขปัญหาอยู่ที่ปลายทางหรือเปล่านะคะในขณะเดียวกันค่ะพบว่าการท่องเที่ยวในกรุงเทพก็มีการให้บริการเช่าสกูตเตอร์ไฟฟ้าเหมือนกันนะคะแต่เป็นรูปแบบการขับขี่ตามไกด์นำเที่ยวค่ะเน้นไปตามชุมชนเป็นคนละรูปแบบกันกับที่ภูเก็ตพวกเขามองว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับผลกระทบอะไรนะคะติดตามจากคุณณัฐวินทองย้อยค่ะรายงานสดเข้ามาจากสวนลุมพินีในงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยครั้งที่ สี่สิบ ค่ะ
คุณผู้ชมครับสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่หลายๆคนนำออกมาใช้ออกมาเที่ยวกันตั้งนานหลายปีแล้วนะครับตอนนี้เกิดกระแสดราม่าขึ้นครับเพราะว่าที่จังหวัดภูเก็ตก็มีการจับนะครับอย่างที่ผมบอกครับว่าหลายๆคนตอนนี้ทั้งภาคการท่องเที่ยวประชาชนทั่วไปก็ซื้อนำมาขี่บนท้องถนนกันแล้วก็ยังไม่ทราบถึงข้อกฎหมายนะครับอีกหนึ่งภาคธุรกิจที่นำสกูตเตอร์มาเที่ยวในกรุงเทพมหานครนี่นะครับตอนนี้เขาก็บอกว่าเป็นโอกาสดีนะครับในการที่จะผลักดันเรื่องของสกูตเตอร์เนี่ยนำเข้าสู่ภาคการท่องเที่ยวแล้วก็ผลักดันให้ถูกกฎหมายครับเดี๋ยวตอนนี้เรามาคุยกับคุณละพลนะครับเป็นหนึ่งภาคธุรกิจครับคุณละพลครับ การท่องเที่ยวสกูตเตอร์ในกรุงเทพกับภูเก็ตเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างครับการใช้งานครับ
ครับผมสำหรับในกรุงเทพเราที่เราจัดเส้นทางท่องเที่ยวไว้นะครับผมก็จะเป็นเรื่องของการเที่ยวชุมชน ชุมชนเนี่ยมีทั้งบ้านบาทมีทั้งชุมชนตลาดน้อยนะครับซึ่งเป็นตรอกซอกซอย ซึ่งปกติเนี่ยจะใช้รูปแบบการเดินทางก็คือเดินกับขี่จักรยาน แต่ตอนเนี้ยสกูตเตอร์เนี่ยเรานำมาใช้ในการเพื่อให้ สะดวกสบายมากขึ้น แล้วก็เพิ่มพื้นที่ในการที่จะไปเข้าชุมชนได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็เพิ่มกลุ่มของนักท่องเที่ยว เพราะว่าถ้ากลุ่มกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยจะให้มาเดินชมหรือต่างๆเขาจะใช้เวลาเยอะนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นใช้สกูตเตอร์เข้ามาเนี่ยในการเดินทางท่องเที่ยวเนี่ยเขาได้รับรู้มากเพิ่มขึ้น เพิ่มจุดเดินได้ทั่วมากขึ้น แล้วก็ร่วมกิจกรรมกับทางชุมชนได้มากขึ้น รวมถึงช่วย support ชุมชนในการที่จะใช้จ่ายหรือว่าซื้ออาหารหรือว่า ซื้อสินค้าต่างๆของชุมชน นี่คือเป้าหมายของเราในการที่จะจัดการสกูตเตอร์ทัวร์นี้นะครับ
สกูตเตอร์ที่ในจังหวัดภูเก็ตที่เขาโดนจับนี่ฮะเรากลัวไหมครับว่าภาคธุรกิจเรามันจะได้รับผลกระทบรวมถึงรายอื่นๆด้วยครับ
ครับผมใช่ แต่ว่าเป้าหมายของเราเนี่ยเราเดินทางท่องเที่ยวในชุมชนโดยใช้สกูตเตอร์เนี่ยนะครับพื้นที่ในการที่จะไปลงพื้นถนนเนี่ยน้อยมาก เพราะส่วนใหญ่อยู่อยู่ตอกซอกซอยมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นรูปแบบในการใช้เนี่ยเราจะใช้ในการที่จะเข้าไปชุมชนเล็กๆน้อยๆนะครับจะไม่ออกไปลงถนนเพื่อความปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวด้วย แล้วก็รูปแบบของการใช้สกูตเตอร์ที่เราใช้เนี่ยเป็นสกูตเตอร์ที่มีพลังที่ไม่แรงมาก แล้วก็ความเร็วต่ำนะครับเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว ก็เลยจะไม่มีผลกระทบต่อเรื่องการที่จะลงไปบนถนน หรือว่าในการที่จะไปความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวครับผมครับ
สุดท้ายแล้วอยากให้ฝากในเรื่องของการผลักดันเรื่องของสกูตเตอร์ให้มีการจดทะเบียนได้แบบถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
ครับผมจริงๆแล้วเนี่ยของเราเนี่ยสกูตตี้ทัวร์เนี่ยนะครับเราจะวางรูปแบบไว้เนี่ยคือเส้นทางที่ชัดเจนนะครับพร้อมกับการมีมัคคุเทศก์เนี่ยนะครับนำแล้วก็ พาไปจุดต่างๆให้ท่องเที่ยวและได้รับทราบประวัติศาสตร์ความรู้อะไรต่างๆรวมถึงร่วมกิจกรรมในชุมชนนะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ รับทราบแล้วก็ท่องเที่ยวมากเพิ่มขึ้นจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยในการที่จะไปท่องเที่ยวตามชุมชนต่างมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมฝากเนี่ยถ้าเกิดเรามีการ จำกัดหรือว่ามีการที่ออกกฎระเบียบในการที่จะใช้สกูตเตอร์เนี่ยให้ถูกต้องนะครับในพื้นที่ที่มีความเหมาะสมนะครับก็จะไม่เกิดปัญหาซึ่งกันและกันทั้งในภาคถนนในการที่จะเดินทางหรือว่าในเรื่องของการที่จะใช้ให้ปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวแล้วก็เพิ่ม ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าตามพื้นที่ได้มากขึ้นนี่คือสิ่งที่เรามีเป้าหมายในการที่จะจัดสกูตเตอร์ทัวร์ให้เป็นท่องเที่ยวชุมชนรูปแบบใหม่ครับผมครับ
โอเคครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือเรื่องราวของคนที่เป็นผู้ประกอบการที่นำสกูตเตอร์ออกมาใช้งานในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะครับไม่ว่าจะอยู่พื้นที่ไหนๆในประเทศไทยครับศึกษาข้อกฎระเบียบกฎหมายนะครับเพราะว่าคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะตกแล้วก็ในเรื่องของการโดนค่าปรับกับทางตำรวจได้นะครับส่วนวันพรุ่งนี้ครับคุณผู้ชมครับติดตามกับคุณพลได้นะครับในรายการสถานีประชาชนจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสกูตเตอร์ไฟฟ้าในเวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีครับ